คะน้า ริญญารัตน์เปิดใจบทเรียนชีวิตเจอหนุ่มขอแต่งงานหลอกลวงแอบอ้างสารพัดโลก2ใบที่ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเอง กลายเป็นเรื่องราวสะเทือนใจที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมากสำหรับนักแสดงสาวมากฝีมือจากช่อง 7HD คะน้า ริญญารัตน์ วัชโรสิริหลังจากก่อนหน้านี้เธอได้โพสต์ภาพแห่งความสุขขณะถูกแฟนหนุ่มเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานพร้อมโชว์แหวนเพชรสวยงามแต่กลับกลายเป็นฝันร้ายเมื่อผ่านไปเพียง 4 วันเธอได้ออกมาประกาศผ่านโซเชียลว่า โสด แล้วพร้อมกับเผยว่าถูกผู้ชายสร้าง โลก2ใบ หลอกลวงจนช็อก ล่าสุดคะน้าได้เปิดใจผ่านรายการชื่อดังอย่างโหนกระแสพร้อมยืนยันว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้นไม่ใช่แค่ความรักที่ล่มเร็วเท่านั้นแต่เป็นการถูกแอบอ้างและโกหกหลอกลวงทุกมิติทั้งเรื่องส่วนตัวและการสร้างภาพให้เธอเชื่อใจถึงขั้นยอมรับการแต่งงานเธอเผยว่าเรื่องนี้เป็นบทเรียนชีวิตครั้งใหญ่และขอให้เหตุการณ์นี้เป็นข้อคิดเตือนใจคนอื่นไม่ให้ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน เธอเล่าด้วยน้ำเสียงจริงใจว่าโลก2ใบที่ใครๆพูดถึงกันไม่คิดว่าจะได้เจอกับตัวไม่โทษใครคิดว่าเช็คอย่างดีแล้วก็ยังเจอพร้อมฝากข้อความให้ทุกคนระวังเรื่องความรักโดยเฉพาะเมื่อพูดถึงการแต่งงานควรใช้สมองไตร่ตรองมากกว่าใช้อารมณ์เพราะความรู้สึกคลิกไม่ได้แปลว่าทุกอย่างจะเป็นจริงทั้งหมด คะน้ายังส่งกำลังใจให้ทุกคนที่เคยหรือกำลังเจอสถานการณ์คล้ายกันว่าเราจะผ่านมันไปได้แน่นอนและในวันข้างหน้าเราจะได้เจอสิ่งดีๆที่รออยู่พร้อมย้ำว่าขอให้เรื่องของพี่เป็นบทเรียนสำหรับทุกคนจะได้ไม่ต้องมาเจ็บเองแบบนี้